โคปันออกมาเร็ว โคปันโคปัน โคปันโคปันออกมาเร็วออกมาเร็วลูกไฟไหม้แล้วโคปัน
โคปัน โคปัน ดูสิพ่อเจ้ามีของเล่นมาให้ตั้งเยอะนะ และดินปั้นเกวียนนี่ก็สวยมากด้วยนะ ข้าจะให้มันกับเจ้าเอง มาสิ มา เฮ้ย
โอ้ลูกรักของแม่ ลูกรักของแม่ ลูก
ฮะ
เจ้าน่ะ ดูถูกพุทธะ แต่ดูเขาสิเขายังช่วยลูกชายของเจ้าเขาช่างดีจริงๆ
เออ ยกยกโทษให้ข้าด้วยยกโทษให้ข้าด้วยเถอะ
ข้าขอตัวก่อน
ท่านมุนีท่านให้ชีวิตใหม่กับเด็กคนนี้
ข้าคงไม่อาจทดแทนบุญคุณได้ ท่านเป็นเหมือนพระเจ้ามาโปรด ถ้าท่านไม่เมตตาแล้วก็
นี่คือเป้าหมายของชีวิตข้า
ท่านมุนีจะอธิบายให้เราฟัง
ฟังนะ กิเลส ความริษยาความโกรธความหลง และความโลภทั้งหลายนั้น ข้าพาคนออกจากพวกมันได้ สิ่งเหล่านั้น คือเปลวไฟที่เผาชีวิตเจ้า มีหลายต่อหลายคน ที่ต้องตายในเปลวไฟนี้ วิธีที่เรียกโคปันออกมา ข้าใช้เรียกทุกคน ประตูในใจของพวกเขา ถูกปิดเพราะไฟล้อมรอบ แต่ทว่าหน้าต่างเล็กๆแห่งสัมมาสติยังอยู่ เหมือนกับโคปัน คนใดก็ตามที่ฟังข้า ใครก็ตามที่เดินมาหาข้า ข้าจะพาเขาออกมาอย่างปลอดภัย ข้าให้เขาเห็นหนทางสู่การละบาป
มันเหมือนกับการได้เกิดใหม่ เหมือนกับโคเปาของข้า
มีอะไรสงสัยอีกไหม
ข้าไม่มีอะไรสงสัย แต่ข้ามีเรื่องที่จะ อยากขอร้องท่าน ข้าเป็นพ่อค้าจากสาวัตถี ชื่อสุทัศน์ และข้าอยากให้ท่าน ไปถ่ายทอดความรู้ ให้แก่ทุกคนที่นั่น
ข้าจะต้องไปแน่สุทัศน์ แต่ข้าจะไปพร้อมกับพระสงฆ์
ท่านพุทธะข้าได้ยินมาว่า ตอนอยู่มคธพระเจ้าพิมพิสารยกป่าเวลุวันให้ท่าน ในกบิลพัสพ่อของท่าน พระเจ้าสุทโธทนะพ่อของท่านก็เตรียมยกป่านิโครทะให้ท่าน เพราะงั้นให้โอกาสกับข้าด้วยเถิดท่านพุทธะ
ข้าจะไปเยือนสาวัตถีแน่ ข้ารับปากกับเจ้า
วิญญาณที่ดี มุ่งหน้าหาแสงสว่าง อ๋อ ใช่แล้วท่านกูรู พวกเรามาเพื่อ ขอพึ่งใบบุญพุทธะ นันทะแล้วราหุลล่ะ พระทุกรูปออกไปขอทานกันหมดแล้ว พุทธะก็ด้วย
เจ้าชาย เจ้าชาย
หืม เจ้าเองเหรอ
ก็ตามเรามาทำไม
ตอนที่ท่าน ให้ถุงข้าและจากมา ข้าสงสัยมาก เลยเปิดดูว่าเป็นอะไร และพอเขาเปิดดู ก็เจอแต่เพชรนิลจินดาทั้งนั้นเลย
เรายกให้เจ้าอย่างเต็มใจ เราจะบวชเป็นพระ ของพวกนี้มันไร้ประโยชน์
อุบาลีเจ้าเน่ะเป็นช่างตัดผมของเราในกบิลพัสมาก็ตั้งนาน เราเลยอยากที่จะยกเครื่องเพชรทั้งหมดให้เจ้าก่อนมาที่นี่
มันจะเป็นประโยชน์ต่อเจ้าในภายภาคหน้านะ
ข้าก็คิดอยู่เหมือนกัน
เจ้าคิดอะไรเหรอ
ข้าคิดว่า หากเจ้าชายเมืองกบิลพัส ยังละทิ้งความสะดวกสบาย มาอยู่กับพุทธะได้ แล้ว ยาจกอย่างข้าล่ะ ข้าไม่มีอะไรต้องเสียไม่มีอะไรสักอย่าง ถ้ายาจกอย่างข้า ได้มาอยู่กับพุทธะถ้างั้นข้า
อืม อืม อุบาลี เจ้าจะเป็นพระได้ยังไง เจ้ามาจากวรรณะที่ต่ำกว่านะ
ศาสนาข้าไม่มีการแบ่งแยกชนชั้น และไม่แบ่งแยกสีผิว เอาละข้าจะบวชให้ อุบาลีเป็นคนแรก อุบาลี เจ้าต้องละทุกอย่างเพื่อยอมรับการบวช แต่การกระทำของเจ้านั้นดีที่สุดแล้ว เจ้าชายนั้นละทิ้งสมบัติและความสุขสบาย เพราะพวกเขานั้นน่ะ สนุกกับชีวิตมามากแล้ว พวกเขาจึงสละมันได้ แต่เจ้านั้น เจ้าที่อยู่อย่างขัดสนมาตลอด เจ้าผ่านชีวิตมาพร้อมปัญหา ตอนที่เจ้ารู้ว่า เจ้าชายยกสมบัติให้มากมาย เจ้าอาจเกิดกิเลสก็ได้ ความโลภอาจจะเอาชนะสติของเจ้าได้ แต่โดยไม่ต้องยั้งคิดเจ้ายอมทิ้งสมบัตินั้น และมาหาข้าถึงที่นี่ เจ้าสามารถในการเอาชนะความรักในวัตถุของเจ้าได้ เจ้าจะไปได้ไกลบนหนทางของการละบาปอุบาลี
สหาย วันนี้ข้ามีความสุขมาก แต่ว่า มีอยู่อย่างหนึ่งที่ข้าไม่ชอบใจ เรื่องอะไร คนที่เป็นต้นเหตุของความขุ่นมัว กลับหลบหนีไปได้ ข้าว่าเขาควรตายไปซะตั้งแต่แรก ท่านกำลังพูดถึงใคร สิทธัตถะ
เจ้าชายเทวทัต ท่านบอกกับเรานะไม่เป็นไร แต่อย่าเอาไปพูดข้างนอก ถ้าคิดกำจัดเขาแล้วก็ต้องเจอกับความโกรธแค้น จากชาวเมืองมคธเป็นแน่
ใช่แล้วฝ่าบาท ท่านราชครูพูดถูก ท่านจับพระเจ้าพิมพิสาร